Don't wanna wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart is beating. My heart is beating. I won't let go, I can't say no. My heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. And I keep spinning. You see right through me, do that to me. So let's do.
วันนี้คือ <laughs> ริคุเขาช้านะคะ ลินาเลยเดินออกไปก่อน เพราะว่าเขาเข้าห้องน้ำอยู่ เขาต้องเก็บตัวอย่างฉี่ไปตรวจที่โรงเรียน คือคนอื่นอะเอาไปหมดแล้วตั้งนานแล้ว แต่ริคุอะรอบที่แล้วอะค่ะ เก็บตัวอย่างเสร็จแล้วไว้บนโต๊ะ โดราไปเล่นยังไงไม่รู้หากันไม่เจอ
See right through me. I don't wanna hide. No, I don't wanna hide. I won't.
อาหารเช้าก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นเซตอาหารปลาค่ะ ดูหน้าตาก็เห็นถึงความสุขภาพดีขึ้นมาทันทีนะคะ คือเขาอ่ะไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่นะ เขาจะไม่ค่อยปรุง จะเป็นเหมือนรสชาติผักเต็มๆอะค่ะ คือมันก็อร่อยนะคะ เพียงแต่ว่าใครที่แบบติดรสชาติแบบเข้มหน่อยอะไรอย่างนี้ อาจจะต้องใส่เกลือใส่อะไรเพิ่มอะ อย่างปะป่านี่คือแบบใส่โชยุใส่เกลือเพิ่มตลอด น้องเวลเตรียมตัวไปหาหมอกันลูกปะ ไปทำหมันผ่าตัด เอ๊ะ ก็ไม่ถึงกับผ่าตัดแค่ผ่าไข่ออกเท่านั้น น้องอยู่เนี่ย หนูยึดที่นอนนี้เลยใช่ไหม เก้าอี้มะหมากลายเป็นของหนูไปแล้ว จากแต่ก่อนลูมิเขาอยู่ตรงนี้นะ แล้วเขาไปอยู่ไหนอะลูมิเนี่ยฮะ เดี๋ยวไปส่งน้องเวลไว้ที่โรงพยาบาลนะคะ น้องเวลลูก ไปอยู่กับหมอก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นไปรับ
Wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart is beating. Oh, oh.
มาธุระกันต่อที่ธนาคารนะคะ ธนาคารประจำของเรา จ่ายบิลสารพัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ยังไม่จบนะคะ ต้องไปจ่ายที่เซเว่นนี่ค่ะ เพราะว่าบางบิลน่ะ เขาให้จ่ายเฉพาะที่คอมบินี่
About the future.
มาแวะเซเว่นต่อค่ะ นี่ลองซื้อขนมมันม่วงมานะคะ ซึ่งแบบหน้าตาคล้ายๆกับไข่นกกระทา ก็เลยเอ๊ะ มันเป็นยังไงชิมดีกว่า หน้าตาคือขนมนกกระทามากๆ อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันคือขนมนกกระทาบ้านเราค่ะ แล้วก็มีไส้ด้วย เอ๊ะ หรือว่าเขาเรียกอะไร ไข่หงส์อะไรหรือเปล่า นี่เขาไปเอามาจากบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย ขนมอันเนี้ย มันเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเลย เนื้อสัมผัสและรสชาติ โอ้ยโอเคแล้วนะเนี่ย มีที่กินแล้วนะเนี่ย กลับบ้านมาทำงานแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวบ่ายโมงนะคะ วันนี้ต้องออกไปโรงเรียนริคุรินา มีแบบว่าชมการเรียนการสอนค่ะ ได้เวลาไปโรงเรียนประถมกันค่ะ
I might be dreaming, you're stirring things up. My heart is beating. My heart is beating. I won't let go. I can't say no. My heart is yours.
ปั่นจักรยานแป๊บๆนะก็มาถึงโรงเรียนละ ก็ ชมการเรียนการสอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็กลับบ้านไปก่อนรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวบ่ายสามมีประชุมผู้ปกครองเกี่ยวกับว่า เดือนมิถุนาลิคุเขาจะไป เขาเรียกว่าไปทัศนศึกษาทางไกลประมาณแบบเกียวโตนาราอะไรเงี้ยต้องไปฟังเขาอีก แล้วก็โอ๊ยอีกชั่วโมงกลับบ้านก่อนดีกว่า เลยกลับบ้านนะแล้วระหว่างทางเมื่อกี้ก็คุยกับแม่เพื่อนของลีน่ามานะคะ แบบว่าเข็นจักรยานคุยกัน เพราะว่า ตอนแรกว่าแบบ เอ้ย เราจะไปชมการเรียนสอนเลโอวันไหนอะอะไรอย่างเงี้ยกำลังคิดอยู่พอดี เขาบอกว่า วันก่อนอะเขามีชมการเรียนการสอนม.ต้นอะม.3อะ ไม่เห็นเลยอยู่ห้องไหนเหรอ บอก อ้าว เลโออยู่ห้อง4เขาบอก ลูกเขาก็อยู่ห้อง4ไง ห้องเดียวกัน แต่ไม่เห็นมีเลย อ๋อ ไม่รู้ว่ามีเลยไม่ได้ไป โอ้ย อดไปชมการเรียนการสอนเลโอเลย โอ้ย ไม่ดูวันไม่ดูอะไรกับเขาเลย เขามีวันแจ้งมาทางมือถือเนี่ย แล้วไม่ได้เปิดดูเลยไม่รู้ <laughs> เร็วก็ไม่มีการมาบอกเลยเนาะ โอ้ย เดี๋ยวไปส่งนิคุไปบ้านเพื่อนนี่ค่ะ ไปแล้วเดี๋ยวมากลับมา แล้วก็ไปโรงเรียนต่ออีก นี่นะนั่นก็ไปบ้านเพื่อนแล้วนะคะเนี่ย
いいからね。
เดี๋ยวนิคุเขาจะไปอีออนกับเพื่อนนะคะ เลยต้องเอาวันนี้ไปด้วย
なんで、なんで。すごい。
แล้วเอาหมวกไปทำไมอ่ะ
もういい。ママが、
บ๊ายบาย อ๋อลืมของ ถึงบ้านแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาเตรียมตัวปั่นจักรยานไปโรงเรียนกันต่อค่ะ ไปกันต่อ โอ้ย แบบเขาไม่ให้เอารถไปโรงเรียนนะคะ เขาให้ปั่นจักรยานไป เดี๋ยวไม่ก็เดินไปเท่านั้น ใจถึงแล้วค่ะ แป๊บๆ คือจริงๆเขามีประชุม PTA ต่อนะคะ แต่ว่าประชุม PTA เนี่ยไม่ต้องเข้าร่วมก็ได้ ก็เลยกลับบ้านเนี่ยค่ะ แล้วนี่ต้องมาใหม่อีกรอบนึง อันนี้มันจะเป็นประชุมเฉพาะผู้ปกครองของเด็กป.6 โดยเฉพาะอ่ะ ก็เดี๋ยวไปประชุมก่อนนะคะ นี่จอดจักรยานไว้ตรงนี้แล้วนู่นเดินไปตรงโรงยิมอ่ะ แล้วก็ต้องมีรองเท้าด้วยนะคะ รองเท้า slipper เสร็จเรียบร้อยค่ะ กำลังกลับบ้านน่ะ ก็ไปประชุมผู้ปกครองเรียบร้อยนะคะ สรุปว่า หลับค่ะ หลับยาวเลยตั้งแต่เขาเริ่มพูดมา ก็เหมือนแบบเขาอ่านตามใบที่เขาแจกมาค่ะ ก็คือแบบเนื้อหาเหมือนกันเลย เหมือนอ่านให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเผลอหลับไปด้วยความที่ว่าเหมือนกับเพลียสะสมมาตลอด แล้วพอไปเจออะไรที่แบบต้อง นั่งฟังอย่างเงี้ย จะหลับ คือนิสัยเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยเรียนแบบประถมมัธยมมหาลัยเลย เป็นคนชอบหลับในห้องเรียนนะคะ แต่ว่านั่งหน้าสุด คุณครูไม่ค่อยว่า คุณครูนึกว่าเราตั้งใจเรียนนะคะ แต่เมื่อกี้ก็นั่งหลังสุดเลยค่ะ นั่งริมหลังสุดเลย <laughs> พอเขาจบงานปุ๊บ จังหวะกำลังแบบผงกหัวเหมือนกับโค้งขอบคุณพอดี แล้วก็ลุกออกมา แรกๆเลยค่ะ ไม่ทันให้คุณครูจับได้ ว่าอุ๊ย คุณแม่คนนี้เขานั่งหลับอยู่อะ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวริคุนะคะ เดือนมิถุนาประมาณวันที่ 10 กับ 11 อาจจะต้องไปนาราเกียวโตนะคะ นึกว่าจะเปลี่ยนที่ซะอีก เพราะว่าเขาบอกว่าหลายโรงเรียนอะเปลี่ยนที่ไม่พาเด็กไปทัศนศึกษาที่2จังหวัดนี้ละ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะเกินไปมาก แต่โรงเรียนของเราก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนก็ไม่รู้จะไปไหนนะคะ ก็เราก็มีประสบการณ์มาแล้วจากที่เหลวเขาไปมาตอนอยู่ป.6 ก็เลยพอจะรู้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง ก็เตรียมเงินไปซื้อของฝาก แล้วก็เตรียมจัดกระเป๋านู่นนี่นั่น ส่วนชมการเรียนการสอนนะคะ เด็กๆบ้านเราก็ยังคงเหมือนเดิมอะค่ะ คือไม่มีการยกมือตอบไม่อะไรทั้งนั้น นั่งเงียบ เป็นเด็กนั่งเงียบในห้องอะทั้งสองคนเลย ของลีน่าเนี่ยคุณครูใหม่นะคะบอกย้ายมาจากโรงเรียนอื่น แล้วเนี่ยก็ฟังคุณแม่เขาเมาส์มาอีกทีนึง ว่าเป็นคุณครูที่ค่อนข้างจะแบบดุดุเลยแหละ แบบว่าดุเด็กเด็กตกใจเลย แต่ลีน่าไม่ได้มาเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อนของลีน่าที่มาเล่นประจำอ่ะเขาเล่าให้แม่ฟัง คือน้องคนนั้นเขาเป็นเด็กพูดเก่งไง แบบว่าข้อมูลเขาเยอะ แม่เขาก็มาเล่าให้เราฟังอีกทีนึง บอกลีน่าไม่เล่าให้ฟังหรอ อ๋อไม่อะลีน่าไม่เคยเล่าอย่างนี้ ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นคุณครูแบบคนละสไตล์กับปีที่แล้ว ปีที่แล้วคือคุณครูเด็กใหม่ใจดีสุดๆอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆในห้องคือโอ้โห คุณครูถามอะไรมายกมือยกมือแย่งกันตอบกันสุดฤทธิ์เหมือนเดิม เด็กญี่ปุ่นเขามีความกระตือรือร้นในการแบบในห้องเรียนมาก อยากตอบอยากแสดงความคิดเห็นโอ้โห ลีน่านั้นนั่งเงียบก้มหน้าจดอะไรก็ไม่รู้ไป แล้วก็มีความหวังอยากเห็นลีน่ายกมือสักหน่อยก็ไม่นะ ลิคุก็ห้องลิคุนี่เขาป.6 แล้ว เขาไม่ค่อยมีอะไรแบบ ดังๆ ไม่ค่อยพูดอะไรกันแล้ว เขาแบบดูตั้งใจเรียน คุณครูเขาก็มีให้แบบว่าไปคุยกับเพื่อน ปรึกษากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ลิคุเขาก็เดินไปคงไปถามเพื่อนเนาะว่าทำอะไรยังไง แล้วก็เขียนตามเพื่อนอะไรอย่างงี้ ก็เหมือนกับว่า พอเอาตัวรอดได้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนการเรียนการสอนของเรโอนั้น เราจะไม่ได้ไปดูแล้วนะ เพราะว่ามันผ่านไปแล้วตั้งแต่วันที่ 21 โอ้ย คือเนี่ยไปจำว่ามันมีวันที่ 8 พฤษภา แม่เพื่อนลีนะ ซึ่งพี่สาวอยู่ห้องเดียวกับเรโอ ก็เลยบอกว่า อ๋อ 8 พฤษภาน่ะ เขาเป็นอีกอันนึง เป็นให้ไปคุยกับคุณครูเรื่องการเรียนต่อม.ปลาย เขาจะแนะแนวแนะนำว่าต้องสมัครต้องอะไรยังไงบ้าง อันนั้นห้ามพลาดเลยนะ บอก โอเคจ้ะ อันนั้นไม่พลาดจ้า จำได้แล้ว เขาบอก เดี๋ยวมีอะไรเขาส่งมาบอกทีนึงนะ เดี๋ยวเขาส่งไลน์มาบอก เพราะว่ามีอ่ะชอบแบบไม่ได้อ่านในแอป เดี๋ยวนี้เขาไม่ส่งเอกสารอะไรพวกนี้มาฝากเด็กมาให้ผู้ปกครองแล้วอ่ะ เขาให้ผู้ปกครองไปเปิดในแอปเอา แล้วมีก็ไม่ใช่คนไปเปิดแอปอันนั้นด้วยอ่ะ มันเป็นแอปที่แบบ เราก็ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่ค่ะ คือที่รู้ว่าลีนะมีการเรียนการสอนเนี่ยลีนะเขามาบอกว่า มะหม่าวันศุกร์มีให้ไปดูที่โรงเรียนนะ ถึงได้ไปเปิดแอปแล้วก็แบบอ้าวเขามีแจ้งมา นั่นแหละค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ พวกการแบบกรอกเอกสารแบบสอบถามอะไรทุกอย่างอ่ะ เขาให้กรอกทางแอปทางแบบ QR code หมดเลย และนี่ก็ไม่รู้กับเขาอีกแล้วนะคะ คุณครูโทรมา คุณแม่ได้กรอกข้อมูลใน QR code เว็บไซต์อะไรก็ไม่รู้บอก เอ้ย มันคืออะไรอะคะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกต้องเข้าไปในนี้นี่นะคะ แล้วก็กรอกใส่ตรงนี้ เอ้าเหรอคะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวกรอกเลยค่ะ เดี๋ยวนี้เขามาสไตล์นี้กันหมดเลยค่ะ จะเก็บข้อมูลจะอะไรก็ตาม คือแบบ มีใบถ้าส่งกระดาษมา ก็เป็นกระดาษที่ให้แบบ ถ่าย QR code แล้วก็เข้าไปในนั้นทีหนึ่ง หรือให้ไปเข้าในเว็บที่ว่าเนี่ยค่ะ เว็บสำหรับบอกข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน โอ้โห คือจริงๆก็ดูแหละ แต่ว่าแบบ ไม่ได้ดูทุกวันนะคะ พอนึกขึ้นได้ทีนึงก็เปิดดูที แล้วก็มาแล้วเป็น10ข้อความอะไรอย่างเงี้ย นี่แต่ว่าตอนนี้จดไว้แล้วว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนเดี๋ยววันที่8แล้วนี่นะไปทัศนศึกษาวันที่1ลิคุทัศนศึกษา6เดือน6แล้วก็วันที่10 11จำได้ละเท่านี้ก่อน โอเค เท่านี้ก็จบงานแล้วนะคะ แล้ววันนี้จะมีลูกค้ามาพักที่บ้านแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวตอนเขามาน่าจะตอนเย็นๆเลยก็ค่อยเข้าไปหาเขาค่ะ แล้วก็ จบงานค่ะวันนี้ พรุ่งนี้วันเสาร์อีกแล้วเร็วมากเลย วันเสาร์อุ๊ยเกือบลืม ต้องไปทำความสะอาด โรงแรมแมวนะ เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นต้นไปมันจะเริ่มเข้าหยุดยาวค่ะ ลูกค้าโรงแรมแมวจะเริ่มมากันแล้ว เขาจองกันมาแล้ว3เจ้านะคะ ก็พอดีเรามีห้อง3ห้องพอดี อยู่ยาวกันเลยจนถึงวันที่6อะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็ไปทำโรงแรมแมวอีก ทำไมหนูไม่บอกมาม่าว่ามีจูเกียวซังกัง
ん
จูเกียวซังกัง
わかんなかった。
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
うん。
โอ้โห มาม่าก็นึกว่าหมาจะไป ไม่ได้ไปมาม่าเจอแม่เพื่อน
うん。
เขาบอกว่าเขาไปมาแล้ว
うん。
เออ
知らなかった。
หนูก็ไม่รู้
うん。
โอ้
紙もらったやん。
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้กระดาษมาไงมาม่าก็เลยไม่รู้เหมือนกันเพราะหมาไม่ได้เปิดดู
うん。
เขามาผิดเองอะ
Wanna wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. Stirring things up, my heart is beating. My heart is beating. I won't let go. I can't
อันนี้อาหารป่านะคะไก่อบ ไร้น้ำมัน ไม่ใช่ไก่ทอดไร้น้ำมันนะกับอันนี้เป็นแบบผัดเผ็ดนะผัดเผ็ดหมูสับ เดี๋ยวเราไป รับน้องเวลกันค่ะ นี่ป้าไปไม่กลับมานะ บอกว่ารถติดอยู่ ส่วนลิขุเขาบอกว่าจะกลับบ้านเอง ท้องฟ้าสีแบบสีสวยมากอะเข้ากับรถสุดๆเลยแล้วดูสะท้อนมาที่รถนี่คือแบบกลายเป็นสีที่สวยไปเลยอะ เนี่ยเงาสะท้อนโอ้โหแล้วรถสีดำมันจะเข้ามากเลยทั้งสองคันเลยอะ เนี่ยสีสะท้อนโอ้โหสวยมาก ท้องฟ้ายามเย็น6 โมงเย็น6 โมงครึ่งอะสวยจริง เรียบร้อยค่ะ น้องเวลไหวไหมลูก เก่งมากครับ ต่อไปก็เป็นพ่อคนไม่ได้แล้วนะ โอ้ยพ่อแมว ให้น้องเวลรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปซื้อไข่ก่อน เดี๋ยวไฟมันปิดเองลูก 10 เยนนี่แทบไม่มีราคาเลยนะลูก แต่ชอบร้านขายยาร้านนี้จริง เพราะว่าของแบบของสดถูกอะ บางทีแบบถูกกว่าพวกซุปเปอร์ซะอีก นี่โอเบนโต้ลดราคา ถูกจริงมาก นี่เขาบอกว่าแบบมีความหวานนะเป็นขนมปังแบบหวานมาเอาดีกว่ามาชอบ โอ้โห ขนมปังเขาก็แบบโอ้โหดูจัดเต็มมาก อย่างกับร้านขนมปังเลย นี่แบบโอ้โหเต็มเต็มมาก ได้เดี๋ยวหยิบมาสิลูกหนูจะกินอันไหน นี่เอานี้ดีกว่า ชอบกินพายสับปะรดเอ้ยไม่ใช่พายแอปเปิลนะ ว่าจะมาซื้อไข่แล้วไข่อยู่ไหนล่ะเนี่ย ลูกชื่อหัวปังเอาไหม เกือบลืมว่าจะมาซื้อแผ่นรองฉี่แมว มากำลังหาไข่พอดีเลยนี่นะ หามาให้แล้วขอบคุณค่ะ นี่แหละค่ะ มาซื้อไข่นะคะเนี่ย เต็มตะกร้าเชียว ใส่พอไหมลูก ทีนี้ก็ต้องออกไปบ้านแม่น้ำนะคะ ไปหาลูกค้า ลูกค้ามาถึงแล้ว
Don't wanna wake up, I might be dreaming.
นี่ลูกค้ามากันแล้วนะคะ ลูกค้าแบบจอดรถกันเก่งทุกคนเลยอะ <laughs> พี่ค่ะมาคันนี้จอดไม่ได้นะคันใหญ่อะ วันนี้คือคาดว่าจะไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ถือว่าเราไปปั่นจักรยานมาแล้วละกัน เหนื่อย <laughs> ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยขออาบน้ำนอนเลย <laughs> ทีนี้ก็ต้องออกไปบ้านแม่น้ำนะคะ ไปหาลูกค้า ลูกค้ามาถึงแล้ว
Don't wanna wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart is beating.
ก็เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
My heart is beating.
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วย ค่ะ
I won't let go.
จ้านี
I can't say no.
่
My heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You Do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop, and I keep spinning you. See right through me, do that to me. So let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. Not used to do this, it ain't my style. It ain't my style. You see right through me. I don't.